สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องย t u ูบ hr channel อัปเดตล่าสุดนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ก่อนรับเงิน3000บาทวันที่1กรกฎาคม2564เป็นต้นไปพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง u t u ูบ hr channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบัน ที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจและที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ลงทะเบียนผ่านหรือไม่ถ้าขึ้นข้อความได้รับ SMS แบบนี้พร้อมวิธีแก้สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำข่าวสาร จัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไปอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเพราะมีคนที่ลงทะเบียนมากกว่า20ล้านคน ภายในแค่วันเดียวซึ่งหลายคนสามารถลงทะเบียนได้ผ่านฉลุยไม่ติดปัญหาใดๆแต่สำหรับบางคนกลับขึ้นข้อความที่ไม่แน่ใจว่าลงทะเบียนผ่านหรือไม่ลองมาเช็คกันนะครับว่าข้อความหรือ SMS แบบไหนแปบลบว่าอย่างไรแล้วแบบไหนถึงลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สาสำเร็จเช็คสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สข้อความนี้ แปลว่าอะไรส่วนสำหรับ sms ที่จะแจ้งผลการลงทะเบียนหรือข้อความที่โชว์ขึ้นมาในแอปพลิเคชันเป๋าตางังที่แจ้งผลการยืนยันตัวตนนั้นก็มีหลายรูปแบบเช่นตามรูปภาพกันเลยนะครับสำหรับรูปภาพที่1ห,หากได้รับข้อความ sms ว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตางังเริ่มวันที่1กรกฎาคม2564 ก็แปลว่าลงทะเบียนผ่านแล้วและข้อมูลถูกต้องหากมาดูภาพ5.2กันนะครับหากเจอ SMS ว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องแปลว่าคุณกรอกข้อมูลในขั้นตอนการลงทะเบียนผิดพลาดต้องแก้ไขใหม่ด้วยเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งเฟสที่3หรือ www คนละครึ่ง com แล้วกรอกข้อมูลใหม่ทั้งหมด ตรวจทานให้ถูกต้องและรอจนกว่าจะได้รับ SMS เหมือนในข้อความตามภาพ5.1เป็นต้นมาดูภาพ5.3กันนะครับจากนั้นให้เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตาังค์คลิกที่กาดเมนู G-Wallet คลิกที่กาดเมนูคนละครึง่งหากเจอข้อความว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่1กรกฎาคม2564 นั้นก็แปลว่าคุณได้ยืนยันตัวตนผ่านแล้วไม่ต้องทำอีกและรอรับเงินในสิทธิโครงการคละครึ่งได้เลยกันนะครับหากขึ้นข้อความ sms ภาพตัวอย่าง5.4หากเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วมีข้อความว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนและระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบแปลว่าคุณต้องอัปเดตแอปเป่าตัง เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนแล้วลองเข้าแอป,ปเปาตังใหม่อีกครั้งหากเจอภาพ5.5หากเข้าผ่านแอปพลิเคชันเปาตังแล้วมีข้อความระบุว่าการ,รุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อให้ใช้สิทธิโครงการก็ให้เข้าแอป,ปเป๋าตังเลือกยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าหรือกลุ่งไยเน็กหรือนำบัตรประจำตัวประชาชน ไปยืนยันที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยเข้าไปแอปเป๋าตังอีกครั้งเพื่อทำการตรวจสอบหรือหากมีข้อความตามภาพว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตนแปลว่าให้รอระบบประมวลผลส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่นานก็จะยืนยันตัวตนผ่านในขั้นตอนนี้จนกว่าจะเจอข้อความว่าโครงการคละครึ่ง สามารถใช้ได้วันที่1กักยาคม2564จึงจะแปลว่ายืนยันตัวตนผ่านเหมือนในข้อ5.3เป็นต้นหากขึ้นข้อความ SMS ตามภาพตัวอย่าง5.6และ5.7ให้ทำการอัปเดตแอปเป่าตัางเวอร์ชั่นล่าสุดปัจจุบันหรือหากติดปัญหาได้รับข้อความแบบที่มีปัญหาวิธีแก้ไข ก็คือให้เข้าไปทำการอัปเดตแอปเปาตังเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดใหม่กันนะครับอย่างไรนะครับวันที่1กรกฎาคม2,564นายี้โครงการคนละครึ่งจะเริ่มทำการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเปาตังจำนวนเงิน1,500บาทเป็นรอบที่1นะครับและรอบที่2แอปเปาตังจากทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินผ่านแอปเปาตัง1ตุลาคม2564 รับเพิ่มเติมอีกจำนวน1,500บาทกันนะครับขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube s อาจจะแน l จะมาทำการอัปเดตให้ฟังแน่นอนเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง Youtube HRChannel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางช่อง Youtube HRChannel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างท่านสามารถารับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหวที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใครอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวอักษรหรือตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับและหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆของท่านได้เลยเช่นกันขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม